อบอุ่นและยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับงานวันเกิดของต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ผู้บริหารหนุ่มแห่งอาณาจักรสิงห์ ที่ปีนี้ได้เปิดพื้นที่ในบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ เพื่อจัดงานฉลองวันเกิดสุดพิเศษท่ามกลางบรรยากาศครอบครัวและพนักงานที่มาร่วมอวยพรกันอย่างพร้อมหน้า งานนี้ห้องประชุมถูกเนรมิตให้กลายเป็นปาร์ตี้วันเกิด ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ไม่เพียงแค่มีครอบครัวภิรมย์ภักดีมาร่วมงานเท่านั้น แต่ยังมีพนักงานจำนวนมาก มอบคำอวยพรให้กับผู้บริหารคนเก่งด้วย โมเมนต์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นภาพน่ารัก ระหว่างนุ่นวรนุชภรรยาคนสวย ที่คอยยืนเคียงข้างอวยพรวันเกิดให้สามี แม้ทั้งคู่จะไม่ค่อยโชว์หวานออกสื่อบ่อยนัก แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นคู่รักที่หวานน้อย แต่หวานจริงๆ ชาวเน็ตและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่ รวมถึงบรรยากาศครอบครัวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สะท้อนถึงความรัก ความผูกพัน และการอยู่เคียงข้างกันของคู่รักตัวจริงแห่งวงการบันเทิง